อย่าเสียเวลากับคนที่มันบ่ฮักก็แค่อกหักครั้งเดียวบ่ถึงตายก็แค่คนชั่วมันหลอกฟันแล้วหายไป Here is nobody ใครเอาไปคนโสด คนดีๆ
สำบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปปลาว แล้วก็ เอฟ ซี ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ พี่มิกกี้ค่ะ คนเดิมเลยนะคะ แนะนำเมย์เข้ามาค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณพี่มิกกี้มากๆเลยนะคะ ที่คอยแนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะ นั่นก็คือเพลงลองโสดค่ะ ก็ร้องโดยน้องเท่ห์ จำปาสักนะคะ featuring กับน้องเจ้ากอล์ฟ featuring กับน้องเจ้านางค่ะ เพลงนี้นะคะก็เพิ่งปล่อยมาเลยนะคะ ปล่อยมาประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าเองนะคะ ตอนที่เมย์อัดคลิปนะคะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่เลยเนาะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะ เพลงนี้นะคะจะเพราะแล้วก็จะสนุกแค่ไหนนะคะ มีแง่คิดมีทัศนคติดีๆอะไร เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ ก่อนจะไปฟังใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องๆนะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องๆ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆเนี่ยผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปของเมย์นะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปนะคะ ก็จะเป็นช่องเจ้ากอล์ฟ Official ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์เนี่ยผลิตผลงานใหม่ๆออกมาทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะน้องเท่นะคะ
อย่าเสียเวลากับคนที่มันบ่ฮักก็แค่อกหักครั้งเดียวบ่ถึงตายก็แค่คนชั่วมันหลอกฟันแล้วหายไป
เสียงเพราะเหมือนเดิมค่ะ น้องเขียวจัก เดโอ้ยโดนบอกเลิกค่ะ
Here is nobody ใคร เอาไปคนโสด
เสียใจเลยอ่ะ
คนดีๆก็มีเป็นร้อยเป็นพันอย่าแค่หัวมันก็แค่มาตัวเดียวปล่อยมันไปแล้วมายกเหล้าเพียวเพียวประเดี๋ยวก็ลืมมันเอ
ดื่มเหล้าเดี๋ยวก็ลืมมันเองเนาะ
ง ก็แค่คนหมดใจ ก็แค่ปล่อยมันไป อย่าไปเสียใจคนดีๆก็มีทมไปเริ่มใหม่อีกครั้งเพื่อนเราก็ยังมีตัดใจซะคนดีหมดแก้วนี้เดียวมึงก็ลื
ดื่มไปเลยหมดแก้วนี้เดี๋ยวก็ลืมเอง
ม
นี่น้องเท่เขาก็เสียงดีมากๆเลยค่ะ
เดียวมึงก็ลืม
คนไม่ ก็ปล่อยเข้าไปเลย คนดีๆยังรอเราอีกเยอะค่ะ ก็แค่คนหมดใจอะเนาะ
บ่ต้องน้อยใจดอกอ้ายถึงมันสิทิ่มอ้ายไปก็แค่ความฮักสลายแต่ลมหายใจอ้ายก็ยังอยู่เฝ้าลุกขึ้นมาสู่เด้ออ้ายแล้วห้องออกไปให้มันหูบ่มีมันอ้ายก็ยังอยู่จัดมาแน่ช่วยอ้ายกูจักโบ
เจ้านางมาแล้วค่ะ เสียงดีมากๆเลยค่ะ ช่วยไอ้กูหน่อยแน่
โอ โอ้ โอ้
เสียงดีมากๆเนาะน้องเจ้านางคะ นี่ก็เศร้าเลย
เหงาได้กะคู่บดนทนได้บ่ถึงตายอกหักยังหายใจห่างไกลยังครบทุกส่วนขาดแต่เขาที่ขึ้นหัวถึกตัวมาหลายทีขาดเขาน้ำจากนี่กูกะสิหายโง่ขอบใจที่เฮ็ดให้โสดขอบใจที่เปิดทางให้กูตาสว่างก่อนที่จะสายไปบ่ต้องมาวุ่นวายบ่ต้องมายุ่งเกี่ยวเพราะกูยังมีหมู่และกูก็มีเสี่ยวก็แค่มึงคนเดียวกู
เจ้าก๊อฟมาแล้วค่ะ แรปสุดยอดเลยค่ะ
ก็แค่คนหมดใจ
บ่เคยแคร์
ก็แค่ปล่อยมันไป อย่าไปเสียใจคนดีๆก็มีถมไปเริ่มใหม่อีกครั้งเพื่อนเราก็ยังมีตัดใจซะคนดีหมดแก้วนี้เดียวก็แค่คนหมดใจ ก็แค่ปล่อยมันไป อย่าไปเสียใจคนดีๆก็มีถมไปเริ่มใหม่อีกครั้งเพื่อนเราก็ยังมีตัดใจซะคนดีหมดแก้วนี้เดียวมึงก็เล
คนธรรมดาหน้าตาบ้านนอกอย่างเฮาใดเขาสิมาสนใจได้แล้วฟันแล้วตอกแล้วเขาก็ปะดึกใจเขาทิ่มเข้าป่ามันบ่มามันบ่สนเพราะมันมีคนอื่นจากนี้ก็แค่โสดก็แค่เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนที่เขามีใจลองโสดบังคับสิตายกาให้มันฮู้ไปยาวไปยาวไปยาวไป
ยาวไปยาวไปลองโสดยาวไปเลยค่ะ ไม่โสดก็ไม่ตายเนาะ
ยาวไปยาวไปไม่ต้องสนก็แค่ไอ้คนไม่รักดีคืนนี้ไม่เมาไม่ต้องหนีกู้ภัยก็มีไม่ต้องห่วงพรุ่งนี้ก็ลืมยังไม่สายลองโสดยาวไปไม่ต้องแคร์มีเพื่อนที่รักมีพ่อแม่มันไม่รักมันไม่แคร์ก็แค่โสด
กู้ภัยก็มีไม่ต้องห่วงเมาได้เลย มีพ่อแม่มีเพื่อนฝูงอย่างมันไม่รักก็ลองโสดไปเลยค่ะ นี่นะคะก็มีเพื่อนๆมาปลอบใจเนาะโอ้ไม่เป็นไรนะคะเขาไม่รักก็ปล่อยเขาไปนะก็แค่คนหมดใจอะเนาะคนดีๆยังมีอีกเยอะค่ะนี่ค่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงลองโสดค่ะเมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะเพลงนี้นะคะบอกเลยว่าเพราะมากๆเลยค่ะทั้งน้องเท่น้องเจ้ากอบแล้วก็น้องเจ้านางนะคะเขาสื่ออารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะแล้วก็แต่ละคนนะคะเขาทั้งร้องทั้งแรปนะคะผสมผสานกันได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะเพลงนี้เนาะก็จะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับอกหักเนาะก็โดนบอกเลิกอะทำยังไงได้อะคนที่เป็นพระเอก เอ็ม วี นะคะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะก็เป็นน้องเขียวจากเดย์ของเรานี่เองค่ะนี่นะคะเพลงนี้นะคะก็สื่ออารมณ์ออกมาแนวอกหักอะเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะอย่าไปแคร์อย่าไปสนเลยนะคะก็แค่คนหมดรักอะเนาะคนไม่มีใจให้เราแล้วนะคะไม่เป็นไรค่ะอกหักดีกว่ารักไม่เป็นค่ะยังมีคนดีๆเข้ามาให้เราดูใจอีกเยอะเลยค่ะไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปสนนะคะคนที่เขาไม่รักเราก็ปล่อยเขาไปเลยค่ะเวลานะคะจะช่วยรักษา หัวใจของเราเองค่ะแล้วก็จะเอาคนใหม่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะบางทีเนี่ยการดื่มเหล้านะคะก็ทำให้เราลืมไปเหมือนกันค่ะลืมไปได้ชั่วครู่ชั่วคราวนะคะแต่ว่าคนที่อยู่เคียงข้างเราจริงๆก็มีพ่อแม่เพื่อนฝูงของเรานี่แหละค่ะที่คอยปลอบใจปลอบโยนเรานะคะบางทีนะคะเราก็ต้องลองโสดกันดูบ้างค่ะเพราะว่าความโสดก็ทำให้เรามีความสุขไปอีกแบบนึงนะคะนี่นะคะเพลงนี้นะคะก็เขาก็ถ่ายทำบรรยากาศก็จะเป็นหน้าตึกร้างที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะแล้วก็จะมีวิวทะเลสาบหรือว่าเขื่อนที่ไหนด้วยเนาะนี่นะคะแล้วก็จะมีร้านเหล้านะคะก็ไปนั่งดื่มร้านเหล้ากันเลยนะคะแล้วก็มีเพื่อนเนี่ยเข้าไปปลอบนั่นเองค่ะแต่ว่าบรรยากาศในร้านไม่มีคนเลยนะคะอาจจะเป็นเพราะช่วงโควิดค่ะนี่นะคะเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่ฟังง่ายๆฟังเพลินๆนะคะดนตรีก็เหมาะกับการโยกมากๆเลยค่ะทั้งๆที่เป็นเพลงเศร้านะคะแต่ว่าดนตรีก็มันๆเลยค่ะสังเกตได้จากเมย์นะคะเต้นตลอดทั้งเพลงเลยค่ะตอนนี้นะคะคนไทยเรานะคะก็หันมาฟังเพลงของเรามากขึ้นค่ะเพราะว่าเพลงของเรานะคะเขาก็ฟังง่ายๆฟังเพลินๆชิลๆเลยค่ะเมย์ก็ขอให้เพลงของเรานะคะโด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยค่ะเพลงนี้นะคะก็เพิ่งปล่อยมาไม่นานค่ะไม่กี่ชั่วโมงเองนะคะเมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะนี่นะคะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องๆนะคะกดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของน้องๆแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆเนี่ยผลิตผลงานใหม่ๆออกมาค่ะเดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง เจ้ากอล์ฟ Official ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะกดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์นะคะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณพี่มิกกี้มากๆเลยค่ะที่คอยแนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction นะคะแล้วก็เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเมย์ทุกคนเลยค่ะทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่นะคะที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะเมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนนะคะก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะเพลงไหนที่เมย์ reaction ให้ได้เมย์ก็จะทยอย reaction ให้นะคะวันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายโชคดี
แค่คนหมดใจ ก็แค่ปล่อยมันไป อย่าไปเสียใจคนดีๆก็มีถมไปเริ่มใหม่อีกครั้งเพื่อนเราก็ยังมีตัดใจซะคนดีหมดแก้วนี้เดียวก็แค่คนหมดใจ ก็แค่ปล่อยมันไป อย่าไปเสียใจคนดีๆก็มีถมไปเริ่มใหม่อีกครั้ง